ทีนี้เรามาดูกันต่อหนูในเรารู้แล้วว่าวงรีเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบคือ รี อย่างเงี้ยเรียกว่ารีตามแนวแกน x คือไข่นอนแล้วก็รีตามแนวแกน y คือไข่ตั้งถูกไหมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นรีแบบไหนอ่ะก็ให้ดูที่สมการมาตรฐานนะสมการมาตรฐานมันจะฟ้องนะว่าในกรณีของวงรีนะที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์เนี่ย ถ้ากรณีที่เลขตัวมากนะอ่ะเขียนไว้ด้วยนะ ค่า a กำลังสองนี่คือเลขตัวมาก ค่า b กำลังสองคือเลขที่มันน้อยกว่า เออถ้า a กำลังสองเลขมากอยู่ใต้ x อันนี้จะรี x ถ้า a กำลังสองเลขมากอยู่ใต้ตัวแปร y ตรงนี้จะเป็นรีแบบรี y โอเคป่ะเพราะยังไง a เนี่ยมันก็มากกว่า b อยู่แล้วเพราะ a มันคือครึ่งแกนเอก b คือครึ่งแกนโทนะดังนั้น a กับ b a ต้องยาวกว่าทีนี้อ่ะถ้าเรามี a มี b เราจะหา c เราใช้ความสัมพันธ์นี้นะ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวกด้วย c กำลังสองตัวนี้จำนิดนึง ตัวนี้จำนิดนึงต้องใช้ความสัมพันธ์นี้นะพอรู้ a รู้ b เห็นไหมในสมการมาตรฐานรู้ a รู้ b เราก็จะไปหาค่า c ได้เห็นปะในสมการมันจะรู้ a รู้ b แล้วเราก็ไปหาค่า c ได้ นะสมการมาตรฐานเป็นแบบนี้เสมอเนาะขวามือจะเป็นหนึ่งเสมอ เท่ากับหนึ่งเสมอ โอเคนะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดูทีละแบบดูกรณีของรี x ก่อน อ่ะดูกรณีของรี x เห็นปั๊บเธอรู้ได้ไงว่าอันเนี้ย รี x เออเห็นปั๊บรู้ได้ไงว่าแบบเนี้ยรีตามแนวแกน x เออเราก็ไปดูว่าอ๋อไอ a กำลังสองเนี่ยมันคือเลขมาก เลขมากนี่ไงมันอยู่ใต้ x นี่ไง แต่อันเนี้ยเลขมากคือ a กำลังสองมันอยู่ใต้ y ไงมันก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ยก็คือรีตามแนวแกน y โอเคปะรีตามแนวแกน x เราเรียกว่าไข่นอนนะรีตามแนวแกน y นะครูตั้งชื่อว่าไข่ตั้ง โอเคนะเสร็จแล้วอ่ะเรามาดูเลย จุดยอดอยู่ตรงไหน เออจุดยอดอยู่ตรงไหนคือถ้าเราเรารู้ว่าเป็นวงรีประเภทไหนปั๊บ เป็นวงรีประเภทไหนปั๊บรูปต้องลอยมานี่รูปต้องลอยมาเนี่ยอ่ะจุดยอดอยู่ตรงไหน จุดยอดเติมไปเลยนะ v กับ v prime อ่ะครูเคยบอกว่าจุดยอดเนี่ย คือ มีสองจุดจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดยอดเนี่ยจะยาวเท่ากับ a ดังนั้นตรงนี้ มันอยู่บนแกน x ค่า y เป็นศูนย์นั้นจุดยอดก็คือ a ศูนย์กับทางซ้ายก็คือลบ a ศูนย์ เห็นปะตัวนี้ก็จะยาว a แต่ว่าไปทางด้านซ้ายมือก็เลยติดลบ ก็จะมีสองจุดนะคือ a ศูนย์กับลบ a ศูนย์อ่ะเติมไปด้วยเนาะ a ศูนย์กับลบ a ศูนย์อ่ะจุดยอดอยู่ที่ a ศูนย์และ ลบ a ศูนย์ อ่ะต่อไป มีจุดยอดมีจุดโฟกัสจุดโฟกัสอยู่ตรง ข้างในจุดยอดอีกทีหนึ่งเห็นปะถ้าตรงนี้ V prime ตรงนี้ก็จะเป็น F prime นี่ตั้งชื่อนะ F prime ถ้าตัวนี้เป็น V ข้างในนี้ก็จะเป็น F ถูกปะเรารู้ว่าจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดโฟกัสมันจะยาว C ตัวนี้จะยาว C เพราะตัวนี้ก็จะกลายเป็น C ศูนย์ทางขวา C ศูนย์ทางซ้ายก็เป็นอีก C แต่เป็นติดลบใช่ไหม ก็จะเป็น C ศูนย์และ ลบ C ศูนย์อ่ะเติมลงไป เออความยาวแกนเอกรู้อยู่แล้ว สอง เอ หน่วย นะความยาวแกนโทรู้อยู่แล้วนะ สอง บี หน่วยอ่ะใส่คำว่าหน่วยลงไปด้วย จุดปลายแกนเอก จุดปลายแกนเอกเนี่ยอ่ะเธอมาดูนะ แกนเอกก็คือระยะทางจาก V ถึง V prime เนี่ยตรงนี้คือแกนเอก เนี่ยความยาวแกนเอก นะจุดปลายแกนเอกมันก็คือจุดยอดทั้งสองนั่นแหละนะเหมือนเขาเรียกหลอกเรานะดังนั้นจุดปลายแกนเอกมันก็คือจุดยอดทั้งสองนั่นแหละ นะก็ใส่ไปเลย เอ ศูนย์ และลบ เอ ศูนย์ จุดปลายแกนโท แกนโทก็คือ แกนที่ มันตั้งฉากกับแกนเอกอ่ะเธอดูรูปนี้ รูปนี้แกนเอกคือ v ถึง v prime แกนโทก็คือตรงนี้ไง ตั้งฉาก อ่ะใส่เป็น b ข้างบน b prime ข้างล่างครึ่งหนึ่งตัวนี้คือ b เห็นปะครึ่งหนึ่งตัวนี้ครึ่งแกนโทคือ b นะครึ่งแกนโทคือ b นะข้างบนนี้คือ ศูนย์ b ลงข้างล่างก็จะติดลบก็กลายเป็นศูนย์ลบ b นั้นจุดปลายแกนโทก็คือ ศูนย์ b กับศูนย์ลบ b ศูนย์ b กับศูนย์ลบ b โอเคไหม อ่ะเสร็จแล้วจุดปลายลาตัสเรกตัมอยู่ตรงไหน อ่ะลาตัสเรกตัมมันก็คือเส้นที่ ลากผ่านจุดโฟกัสแล้วตั้งฉากกับ ตั้งฉากกับแกนเอกดูนะ ลากผ่านจุดโฟกัสแล้วตั้งฉากกับแกนเอกเดี๋ยวกูใช้ปากกาสี อะไรดีสีเหลืองจะมองเห็นไหมเนี่ย นี่ตรงนี้เนาะ ลากผ่าน จุดโฟกัสตั้งฉากแกนเอกลากผ่านจุดโฟกัสตั้งฉากกับแกนเอกเป็นแบบนี้นั้นตรงนี้ x เป็นอะไรเป็น c เป็น c นะมันจะมีทั้งหมดสี่จุดเนาะจะมีทั้งหมดสี่จุดเห็นปะเราดูตัวนี้ก่อนจุดแรก x เป็น c ทีนี้ ความยาวแกนเอกเนี่ยเอ้ยโทษทีความยาวลาตาเรกตัมเนี่ยมัน สอง บี กำลังสองส่วน a อันนี้มันครึ่งเดียวมันก็จะเป็น b กำลังสองส่วน a แล้วก็ลงข้างล่าง ก็ c อันนี้ลงข้างล่างเป็นลบก็เป็นลบ b กำลังสองส่วน a นั้นเธอเอาสองอันนี้มารวมกันมันจะกลายเป็น สอง บี กำลังสองส่วน a โอเคปะก็จะมี c มี c บวกลบนะคู่รวมกันเลยนะ b กำลังสองส่วน a นะก็คืออันนี้คือสองจุด ที่อยู่ทางด้านขวาเสร็จแล้วก็จะมีอีกสองจุดที่อยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้ ตรงนี้ x เป็นลบ c เห็นปะมันก็จะเป็นลบ c ครึ่งครึ่งบนก็คือลบ c แต่เขียน b ลบ c ข้างบนก็คือ b กำลังสองส่วน a ข้างล่างก็ลบ c ลบ b กำลังสองส่วน a เออเพราะฉะนั้นอ่ะตรงนี้เราก็ ตอบได้แล้วก็จะมี c และมีลบ c มีสองข้าง แล้วก็มีครึ่งบนกับครึ่งล่างก็คือบวกลบไปเลย b กำลังสองส่วน a แบบนี้ ความเยื้องศูนย์กลางเขาเรียก eccentricity ค่า e นะค่า e จะเท่ากับเอา c หาร a แต่ทีนี้ a เนี่ยยาวสุด a เนี่ยยาวอย่าลืมว่า a เนี่ยมันยาวมากกว่า c ถูกไหมสำหรับกรณีของวงรีนะ a ยาวมากกว่า c เพราะฉะนั้น เอ่อ eccentricity หรือค่าความเยื้องศูนย์กลางตรงนี้ ค่า e ก็จะมากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่ง เออค่าเพราะว่าอะไรเพราะตรงนี้ มันมาก ข้างบนเนี้ยมันน้อยกว่าเลขน้อยหารเลขมากยังไงก็ต้องน้อยกว่าหนึ่งนะเลขน้อยหารเลขมากยังไงก็จะน้อยกว่าหนึ่ง เออให้จำอย่างนี้ว่าถ้าค่า e มากวงรีก็จะรีมาก ถ้าค่า e น้อยวงรีก็จะรีน้อย คำว่ารีมากรีน้อยเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เหรออย่างนี้คือรีมาก รีน้อยเป็นแบบนี้ เกือบจะเป็นวงกลมถ้าไม่รีเลย ไม่ดีเลยก็คือกลมแบบนี้แสดงว่าค่าค่า c กับค่า a มันเท่ากันก็คือรัศมีมันก็จะไม่รีอย่างเงี้ยคือไม่รี โอเคป่ะนี่ eccentricity เป็นศูนย์นะ eccentricity เป็นศูนย์หมายถึงไม่รีเลยก็จะเป็นวงกลม โอเคป่ะนะ e มากอันนี้ e น้อย e น้อย รีน้อย e มากรีมากแบบนี้ อ่ะเข้าใจไหมถ้าเข้าใจกดยกมือมา ทีนี้ไปดูสมการไดเรกติกไม่รู้ว่าในโรงเรียนเธอสอนไหม สมการไดเรกติกคืออะไร ไดเรกติกคือเส้นที่ ลากจากจุดใดๆเป็นจุดโฟกัสเท่ากับจากจุดใดๆไปยังเส้นตรงคงที่ไดเรกติกมันจะเป็นแบบนี้มันจะมีสองเส้น สองเส้นตรงนี้ ห่างจากจุดตรงนี้ เท่ากับห่างจากจุดโฟกัส ห่างจากจุดยอด เท่ากับห่างจากจุดโฟกัส โอเคปะ เออจุดจุดยอดถึงจุดโฟกัสกับจุดจุดยอดถึงไดเรกติกตรงนี้จะยาวเท่ากันดังนั้นมันจะเป็นเส้นตรงขนานแกน y เห็นปะเป็นเส้นตรงขนานแกน y ค่า x มันจะเท่ากัน x มันจะเท่ากัน x เท่ากับอะไร บวกลบ a หาร e บวกลบ a หาร e e คืออะไร c ส่วน a ไงเมื่อกี้ไปดูข้างบนนี้ไปดูข้างบน e เท่ากับ c ส่วน a c ส่วน a ก็เลยกลายเป็น a กำลังสองหาร c มีทั้งบวกทั้งลบก็คือมีทั้งข้างซ้ายและข้างขวาแบบนี้ เห็นปะ อยู่ทางซ้ายมือกับอยู่ทางขวามือ เนี่ยตรงนี้เรียกว่า สมการไดเรกติกนะสมการไดเรกติกตรงนี้นะ x เท่ากับบวกลบ a หาร e อันนี้มาทางซ้ายก็เป็นลบ ลบ a หาร e x เท่ากับบวก a หาร e โอเคไหม ตรงนี้เรียกว่าสมการไดเรกติกความสัมพันธ์ของ A B C แน่นอน A ยาวสุดดังนั้นเขียนเลย A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวกด้วย C ยกกำลังสองอ่ะตรงนี้เติมไป จบอันนี้คือกรณีของ วงรีที่เป็นรีแบบรี x นะ รี x นะคราวนี้ไปดูรี y บ้างเหรอ รี y ทำเหมือนกันเลยรี y ทำเหมือนกันรู้ได้ไงว่าเป็นสมการ มาตรฐานของวงรีที่เป็นรี y อ่ะไปดูตรงนี้ครูบอกว่าให้ไปดูค่ามาก a กำลังสองนี่คือค่ามากค่ามากตรงนี้อยู่ใต้ตัวแปร y จัดออกมาแล้วอยู่ใต้ y จะเป็นรี y พอเป็นรี y ปั๊บตรงจุดยอด กับจุดโฟกัส ค่า y จะเปลี่ยนเห็นปะค่า y จะเปลี่ยนค่า x จะเป็นศูนย์เหมือนเดิมเหมือนกับเมื่อกี้รี x เนี่ยรี x ค่า x จะเปลี่ยนเห็นปะลบ a ลบ c c a เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเติมได้ละเราเติมได้ละเราเติมตรงไหนเติมจุดยอดกับจุดโฟกัสได้ละรี y ค่า y เปลี่ยน จุดยอดกับจุดโฟกัสค่า y เปลี่ยน ก็จะเป็น ศูนย์บวกลบ a กูเขียนเร็วเลยได้ไหมแล้วก็จุดโฟกัสก็จะเป็นศูนย์บวกลบ c เขียนรวบกันเลยนะ เออเขียนรวบกันเลย งงไหมไอ้อย่างเมื่อกี้ก็เป็น บวกลบ a ศูนย์ นะถ้าเป็น re x x เปลี่ยน re y y เปลี่ยนก็เป็นบวกลบ c ศูนย์แต่นี่ครูย่อนะ อันนี้ re y ค่า y เปลี่ยนนี่ไง re y ค่า y เปลี่ยน คูณกับ x y ก็คือค่า y จะเปลี่ยนถ้างงให้ดูวาดแล้วก็ดูรูปตรงนี้เห็นปะจุดยอดมีอะไร ศูนย์ a กับศูนย์ลบ a นี่ไง ศูนย์ a ศูนย์ลบ a กูก็เลยเขียนเป็นศูนย์บวกลบ a ตามทันปะ ต่อไปจุดโฟกัสคือ ศูนย์ c กับศูนย์ลบ c กูก็เลยเขียนเป็นศูนย์แล้วก็บวกลบ c ความยาวแกนเอกเท่ากันหนูเติมเองเลย สอง a หน่วย จะรี x รี y แกนเอกแกนโท ยาวเท่าเดิมแกนเอก สอง a แกนโท สอง b จุดปลายแกนเอกก็คือจุดยอดเขียนไว้ด้วยตรงเนี้ย มันหลอกเรามันคือจุดยอดนั่นแหละเธอก็ไปเอาจุดยอดมาตอบเลย ศูนย์บวกลบ a จุดปลายแกนโท อ่ะแกนโทอยู่ตรงไหนไปดูรูปนิดนึงแกนเอกจะยาวที่สุดแกนเอกคือ v ถึง v dash ตรงนี้ นั้นแกนโทก็คือเส้น ที่ตั้งฉากกับแกนเอกคือตรงนี้ นั้นจุดปลายแกนโทจะมี b prime กับ b ก็อยู่ที่ b ศูนย์กับอะไรเนาะ ฝั่งนี้ถ้าเป็นลบ b ศูนย์เขาพิมพ์ผิดนะแก้ด้วยนะ พิมพ์ผิด b ศูนย์กับลบ b ศูนย์อ่ะเติมไปด้วย เขาเขียนผิดนะแก้แก้ในรูปด้วยนะ พิมพ์ผิดนะ b ศูนย์กับลบ b ศูนย์ b ศูนย์กับลบ b ศูนย์เขียนเป็นบวกลบ b และศูนย์เลยนะเพื่อความรวดเร็ว จุดปลายลาตัสเรกตัมอ่ะมาดู ลาตัสเรกตัมคือเส้นที่ลาก ผ่านจุดโฟกัส และตั้งฉากกับแกนเอกเห็นปะมันก็จะมีสองจุดคืออะไรเนาะ คือ จุดนี้กับจุดนี้แล้วก็มีทั้งหมดสี่จุดดิมีทั้งหมดสี่จุด นะ จุดปลาย จุดปลายลาตัสเรกตัมจะมีอยู่ทั้งหมดสี่จุดทั้งหมดสี่จุดเลยก็คืออะไร เราก็ดูว่ามันขยับตรงนี้ คือเวลาดูจุดปลายลาตัสเรกตัมจะวุ่นวายนิดนึง เรารู้ว่าตรงนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ครึ่งหนึ่งมันจะยาว b กำลังสองส่วน a ตัวนี้ก็จะเป็น b x เป็น b กำลังสองส่วน a แล้ว c ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นติดลบ x ติดลบก็เป็นลบ b กำลังสองส่วน a แล้ว c ดังนั้นครูเขียนรวบก็จะเป็น บวกลบ บวกลบเลยนะ b กำลังสองส่วน a แล้วก็ c อันนี้คือด้านขวานะส่วนด้านซ้ายก็เช่นเดียวกัน นะก็จะมี ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมก็เป็น b กำลังสองส่วน a แล้วตัวนี้เป็นลบ c นะแล้วก็ลบ b กำลังสองส่วน a กับลบ c แบบนี้ นั้นเขียนรวบก็จะกลายเป็น บวกลบ แค่เปลี่ยนค่า c เป็นลบนะแค่เปลี่ยนค่า c จากค่าบวกตัวนี้เป็นค่าลบ แบบนี้โอเคไหม ความเยื้องศูนย์กลางหรือ eccentricity นะค่า e ก็เท่ากับ c ส่วน a เหมือนเดิมนะอย่าลืมว่ากรณีวงรีนะ e มากรีมาก e น้อยก็จะรีน้อยนะ สมการไดเรกติกอยู่ตรงไหน ก็เหมือนเดิม ไดเรกติกเนี่ยเราดูก่อนว่า เธอต้องเข้าใจนิยามของไดเรกติกมันคือเส้นที่ลากจากจุดยอด ไปยังจุดโฟกัสระยะตรงนี้มันจะเท่ากัน จากจุดยอดไปยังจุดโฟกัสกับจากจุดยอดไปยังไดเรกติกตรงนี้ จากจุดยอดไปยังจุดโฟกัส กับจากจุดยอดไปยัง directrix คือตรงนี้ เห็นปะนั้น directrix ขนานแกน x ค่า y จะเท่ากัน ขนานแกน x ค่า y จะเท่ากันเห็นปะสมการเลยเป็น y นำ แต่ถ้าเป็นของ รี รี x เมื่อกี้ x จะนำ รี y y นำใช้ความสัมพันธ์เหมือนเดิมเลย a หาร e บวกลบ a หาร e แต่ e เนี่ยมันเท่ากับ c ส่วน a มันก็เลยกลายเป็น c ส่วน a กระดกขึ้นข้างบนเลยกลายเป็นบวกลบ a กำลังสองส่วน c ความสัมพันธ์ของ a b c เหมือนเดิมเลยคือ a ยาวสุด a กำลังสองก็เท่ากับ b ยกกำลังสองบวกด้วย c ยกกำลังสอง โอเคไหม อ่ะ ตามทันไหมดิน ถ้าตามทันกดยกมือมาด้วย อ่ะเดี๋ยวเรา ไปดูโจทย์พื้นฐานกัน อ่ะดูโจทย์พื้นฐานกันนะอันนี้จะมีข้อมูลส่วนประกอบของวงรีมาให้เสร็จแล้วก็ถามหาสมการมาตรฐานของวงรีนะถามหาสมการมาตรฐานของวงรี อ่ะมาดูเลยหนูข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าจงหาสมการมาตรฐานของวงรีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ มีโฟกัสอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ มีผลบวกของระยะทางจากจุดใดๆไปยังจุดโฟกัสเท่ากับแปดหน่วย เดี๋ยวกันนะ ห้า ห้าเดี๋ยวกันนะอันนี้ห้า อันนี้ต้องแก้แปดไม่ได้หนูแก้เป็นสิบแปดก็แล้วกันอ่ะแก้เป็นสิบแปด แก้เป็นสิบแปดก็แล้วกันนะ ถ้าถ้าแปดเนี่ยมันไม่ใช่ละนะ ทีนี้เวลาเราเห็นโจทย์เรื่องวงรีเนี่ยอันดับแรกเลยหนูจะต้อง ลองวาดรูปก่อนอ่ะลองวาดรูป เอ๊ะวงรีของเรานี่มันเป็นรีแบบไหนวะเนี่ย มีจุดโฟกัสอยู่ที่ห้าศูนย์ กับลบห้าศูนย์ ลบห้าศูนย์อยู่ตรงนี้ ห้าศูนย์อยู่ตรงนี้ นี่อันนี้เป็นจุดโฟกัสคุณตั้งชื่อเป็น F กับ F prime เนี่ยอ่ะเสร็จแล้วถ้าเธอเรียนทฤษฎีมาเมื่อกี้นี้จุดโฟกัสอยู่นี่ แสดงว่าเลยไปหน่อยขยับไปหน่อยแล้วเป็นจุดยอดใช่ไหมต้องเป็นจุดยอดเนี่ยตัวนี้ต้องเป็น V ตัวนี้ต้องเป็น V prime ถูกปะเสร็จแล้วระยะตรงนี้ นะก็จากจุดศูนย์กลางก็คือจุดศูนย์ศูนย์ นะจุดศูนย์กลางของรีอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ถึงลบห้าตรงนี้ค่าระยะตรงนี้คือ c เท่ากับห้า อ่ะเขียนไว้ตัวนี้ก็จะรู้ว่าความยาวนะ c เท่ากับห้า เออ c เท่ากับห้า เสร็จแล้วเนี่ยอ่ะเขาบอกมาต่อว่า ผลบวกของระยะทางจากจุดใดๆไปยังจุดโฟกัส ยาวสิบแปดเสมอ เอออันนี้เป็นนิยามเลยนิยามวงรีที่ครูบอกไงว่าเธอให้จุดใดๆอยู่ตรงไหนก็ได้บนวงรีนะผลบวกของระยะทางจากจุดใดๆไปยังจุดคงที่ สองจุดตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ ใช่ไหมพอนิยามเรารู้ว่า พี เอฟ นะไปบวกกับ พี เอฟ prime จะเท่ากับ สอง เอ นะตัวนี้เธอจะได้เลยว่า สอง เอ ก็คือ สิบแปด นั้นสองคูณอะไรได้ สิบแปด สองคูณเก้าได้ สิบแปด เออ เราก็ จะหาสมการมาตรฐานวงรีครูบอกไปแล้วว่า เหมือนกับเรียนเรื่องวงกลมต้องรู้จุดศูนย์กลางกับรัศมีพอเรียนเรื่องวงรีต้องรู้ เอช เค กับ เอ บี เห็นไหมต้องรู้สองอย่าง เอช เค กับค่า เอ บี ต้องรู้ เอช เค ก็คือจุดศูนย์กลางแล้วก็รู้ค่า A ค่า B คือจบแต่ตอนนี้เธอรู้ C เธอรู้ A แต่เธอยังไม่รู้ B เธอก็ไปหา B จากความสัมพันธ์ว่า วงรีเนี้ย A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสอง A คือเก้า B ไม่รู้ C คือห้า ดังนั้นแก้สมการตัวนี้เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด ห้า ห้าย้ายไปลบนะห้า ห้า ยี่ห้าอ่ะลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่เนาะ ครูถึงบอกว่าเธอต้องเปลี่ยน เปลี่ยนนิยามจากแปดเป็นสิบแปดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวค่ามันไม่ตรงตามทฤษฎีนะครูก็เลยให้เธอแก้จากแปดเป็นสิบแปดนะนี้เธอเอาแปดสิบเอ็ดไปลบยี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่ เหลือห้าสิบหก อ่ะลบเลขมาละเหลือห้าสิบหกทีนี้อ่ะเธอก็จะรู้เลยว่าวงรีเธอเนี่ยเป็นวงรีแบบรีรี x ก็คือไข่นอนรี x ไปเอาสมการมาตรฐานมาเนาะ จากสมการมาตรฐานรี x นะ x กำลังสองเขียนก่อนบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งถ้าเป็นรี x กูบอกว่าตัวมาก a กำลังสองอยู่ใต้ตัวแปร x เมื่อกี้เธอได้ a กำลังสองมายัง a คือเก้า a กำลังสอง เก้า เก้าเท่าไหร่แปดสิบเอ็ด เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด b กำลังสองเมื่อกี้หามาแล้วได้ห้าสิบหกตัวนี้เท่ากับหนึ่งหนูก็ตอบได้เลย อ่ะใครเข้าใจแล้วกดยกมือมาด้วยเนาะ เออนั้นเราต้องเอาสมการรี x มาแล้วก็ เรารู้ว่าจุดศูนย์กลางมันศูนย์ศูนย์ มันต้องอยู่ในรูปนี้เสร็จแล้วก็แทนค่า a ค่า b ลงไปก็จะได้สมการมาตรฐานวงรีเลยเพราะตอนนี้เราเรียนแค่กรณีจุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์นะเรายังไม่ได้เรียนวงรีจุดศูนย์กลาง เอช เค นะ โอเคนะ